สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะ เพราะว่าอาจารย์ <laughs> ทำค้างไว้นะคะ วันนี้กลับมาทำให้นะคะ ดวงความรักของคนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาช้าแต่ก็มาแล้วนะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ส่วนใครที่จะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูก็อยู่ภายใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับตัวตนสลับเรื่องราวกันได้นะคะ พลังงานความรักของคนโสด โอ้โห challenge นะคะ คนโสดชาวสิงห์นะคะ Our two soul connections involve challenge that can be overcome together โอ้โห หรือว่าคุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ที่แบบว่าไม่คาดฝันนะคะ หรือไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องได้แฟนได้คนรัก เป็นคนแบบนี้ เป็นคนที่อยู่ไกลกับเราหรือมีความแตกต่างจากเรามากๆนะคะ หรือเป็นคนที่คุณคิดไม่ถึงก็ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าท้าทายมากๆนะคะ ชาวโสด อืม หรือบางคนอาจจะเหมือนกับมีอายุที่แตกต่างกันมากๆก็ได้นะคะ โอ้โห ยังไงเนี่ยนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่แบบท้าทาย หรือว่าคุณสองคนคนละสไตล์กัน แต่เหมือนกับมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆที่จะเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันมาพบกันมารักกันนะคะ อืม เดี๋ยวมีเรื่องทำให้คุณแบบตื่นเต้นใจฟูนะคะ กับคนคนนี้นะคะ เขาไม่เหมือนคนอื่นที่ผ่านมาเลยก็ได้ โอ้ embrace นะคะ embrace what destiny has in store for you in store for you นะคะ ซึ้งเลยนะคะ เหมือนกับว่าคนคนนี้จะมาพร้อมกับความอบอุ่นนะคะ มาพร้อมกับ มาพร้อมกับโชคชะตานะคะ ที่โอบกอดคุณไว้นะคะ โอบกอดคุณกับคนรักเอาไว้นะคะ แล้วโชคชะตาจะพาให้คุณสองคนเนี่ยได้มาพบกันได้มารักกันนะคะ เหมือนเป็นความรักที่เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์มากๆนะคะ แล้วเมื่อได้มาเจอกันแล้วเหมือนกับ embrace อะนะคะ เป็นการเหมือนกับโอบกอดเยียวยาจิตใจนะคะ อืม หรือว่ามันแบบได้มาเจอกันสักทีหนึ่งนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณสองคนจะได้มาพบกันก็ได้นะคะ เนี่ย Destiny โชคชะตาจะพาให้คุณสองคนได้ ได้มาเจอกันนะคะ ชาวสิงห์ โมเมนต์ Think of a special moment that brought you much joy with your partner นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณเจอด้วยกันแล้วมันจะเต็มไปด้วยโมเมนต์ดีๆนะคะ ความรักที่เซอร์ไพรส์นะคะ ทำให้คุณเหมือนกับว่าใจฟูอบอุ่นหัวใจมากๆนะคะ หรือก่อนหน้านี้ถ้าคุณแบบไม่ชอบดื่มกาแฟร้อน <laughs> นะคะ เขาก็จะทำให้คุณแบบว่าชอบดื่มกาแฟร้อนเหมือนเขานะคะ มันเป็นเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างที่คุณไม่คิดว่ามันจะโอเค แต่พอคุณทำร่วมกันกับเขาแล้ว มันกลับเป็นโมเมนต์แห่งความสุข ความแฮปปี้มากๆ <laughs> นะคะ หรือ เขาอาจจะทำให้พี่สิงห์น้องสิงห์มีความอบอุ่นอ่อนโยนมากขึ้นนะคะ โอ้ยคนโสดนะคะ น่าจะมีคนเข้ามาเปิดประตูหัวใจของคุณแล้วนะคะ Trust นะคะ คนคนนี้มาพร้อมกับความหวังดีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณนะคะ เป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะ เข้ามาสร้างสีสันให้กับชีวิตของคุณนะคะ ดูกันต่อนิดนึงนะคะ Strength จริงๆ Strength นี่ ถ้าเกิดในไพ่ทาโร่ก็คือพลังงานชาวสิงห์เลยนะคะ เป็นความรักที่เข้มแข็งนะคะ เป็นความรักที่ชัดเจนมากๆนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณต้องรอคอยใครสักคนหนึ่งแล้วสุดท้ายมัน มันเป็นความรักที่ไม่ลงเอยกันนะคะ คนนี้เหมือนกับจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ชาวสิงห์ ขอดูอีกหนึ่งใบ Success โอ้ <laughs> คนนี้แหละคือคนที่ได้ลงเอยได้มั่นหมายได้แต่งงานกันนะคะ Success นะคะ จะเป็นความรักที่ ประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนอย่างที่คุณได้อธิษฐานขอนะคะ คู่แท้ที่ รักจริงหวังแต่งนะคะ หรือว่ารักจริงมาอยู่ดูแลกันไปจนแบบวันสุดท้ายของชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ชาวสิงห์ งั้นเดี๋ยวเรามาดูพลังงานจากไพ่ทาโร่กันต่อนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์ขอดูซิว่าแล้วทำไมคุณถึงโสดคะ พี่สิงห์น้องสิงห์ ทำไมคุณถึงโสดหรือว่ายังโสดอยู่ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้านะคะ The Star ค่ะ แล้วก็มีโอ้สี่ดาบ <laughs> คนโสด หลายคนนะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังเป็นวัยที่เหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มนะคะสร้างความสำเร็จในชีวิตนะคะก็เลยอาจจะเหมือนกับว่าไม่มีเวลานะคะกำลัง เอ่อสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จอะไรบางอย่างที่คุณหวังเอาไว้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า อาจจะบาดเจ็บจากความรักครั้งเก่าอ่ะขอพักก่อนนะคะหรืออีกทางหนึ่งก็คือเหมือนกับชาวสิงห์คุณเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะ คาดหวังกับความรักที่ สมบูรณ์แบบนะคะหรือมันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณต้องรอใครสักคนหนึ่ง The Star นะคะเป็นคนที่อยู่ในความฝันเป็นคนที่อยู่ในความหวังของคุณแล้วก็ เมื่อคุณได้เจอกับคนที่เข้ามาคุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่คนคนนี้ที่คุณรอคอยนะคะคุณก็เลยต้องโสดคุณก็เลยต้องรอคอยนะคะรอคอยคู่แท้ของคุณนะคะหรือคุณมีเซนส์อะไรบางอย่างว่า คุณมีคู่นะคะแล้วคุณกำลังจะได้พบกับเขาก็ได้นะคะดูสิสี่ดาบอะรอนานโอ้ยอยากย้ายขึ้นเลย <laughs> ชาวสิงห์ บางคนโสดมานานเลยนะคะสี่เดือนสี่ปีนะคะ อย่าบอกนะว่ามีสี่สิบปี <laughs> นะคะเพราะว่า เหมือนบางคนที่เหมือนกับมองหาความรักที่สมบูรณ์แบบอะนะคะคนที่ดีคนที่ศีลเสมอกันเป็นความรักที่สูงส่งมากๆแล้วก็ยังไม่เจอใครที่สมบูรณ์แบบแล้วคุณก็เลยปล่อยผ่านกับความรักเพราะว่าคุณสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จนะคะมันเป็นอะไรที่สำคัญกว่าในชีวิตของคุณก็ได้นะคะแต่ตอนเนี้ยเริ่มรอแล้ว <laughs> นะคะ เริ่มรอแล้วเอ๊ะจะมีเข้ามาไหมนะอารมณ์อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ แล้วจะยังไงดีนะคะ แล้วจะยังไงดีสำหรับเรื่องราวความรักนะคะขอดูเรื่องราวความรักของคุณหน่อยนะคะพี่น้องชาวสิงห์คนโสด อ๋ออัศวินถ้วยนะคะ ว้าวหกไม้เท้าค่ะ มาลุ้นกันต่อ มีไพ่ของเดทนะคะ หรือว่าคุณรอใครสักคนหนึ่งคุณมีคนในใจหรือเปล่าเนี่ย อืมหรือว่าคุณไปแอบรักคนที่แบบเขามีเจ้าของอยู่นะคะชาวสิงห์นะคะ มีไพ่ของอัศวินถ้วยหกไม้เท้าเดทนะคะแล้วก็มีไพ่ของราชินีดาบ ราชาเหรียญค่ะ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ หกดาบค่ะ สเตรนนะพลังงานคุณมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็แปดเหรียญค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ราชินีเหรียญว้าว มีทั้งราชินีเหรียญกับราชาเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าคนโสดชาวสิงห์นะคะ อืม บางคนที่โสดนานเพราะว่าจริงๆเหมือนกับคุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วเขาอาจจะไม่โสดคุณก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนแบบแอบรอเขาอยู่ก็ได้นะคะ หรือในหนึ่งอาจจะรอใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ จะเป็นคนที่เข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงเวลาของครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนกับว่าเกณฑ์การรอคอยอะไรบางอย่างของคุณเนี่ย หกไม้เท้า คุณกำลังได้รับ ชัยชนะนะคะ จบสิ้นการรอคอยแล้วนะคะ เดทตรงนี้อาจจะเหมือนกับว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่ตอนนี้โสดแล้วนะคะ หรือเป็นพ่อม่ายนะคะ แม่ม่ายแล้วนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณก็พร้อมที่จะเข้าไป ในการเดินหน้านะคะ สานความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะ หรือว่า สิ้นสุดการรอคอยคุณได้เจอกันกับเขาแล้วนะคะ ราชินีดาบนะคะ อาจเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหรือว่าราชาเหรียญชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ที่เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า สร้างชีวิตมานะคะ จนมีแต่ความมั่นคงในชีวิตของเขานะคะ คุณรู้สึกชื่นชมในความสามารถ ชื่นชมใน เอ่อ ศักยภาพของเขามากๆ ชื่นชมในตัวเขามากๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้เหมือนกับว่า อาจจะอยู่ไกลจากคุณก็ได้ หรือเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ หกดาบ หรือว่าเป็นลักษณะของคุณได้เจอเขาจากการเดินทางนะคะ เขาเดินทางมาหาคุณ คุณเดินทางมาหาเขา หรือว่าเป็นลักษณะของในระหว่างการเดินทางได้เจอกันแบบปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ อืม เหมือนกับคุณมั่นใจมากนะคะ ว่าคนคนเนี้ย สเตรนจ์ นะคะ คือคนที่เหมือนกับเหมาะกับคุณที่สุดเลยนะคะ แล้วบางทีถึงแม้ว่าจะเพิ่งเจอครั้งแรก แต่คุณรู้สึกว่าแปดเหรียญนะ คุณรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างประหลาดมากๆนะคะ เหมือนชาวสิงห์เนี่ยหัวใจอ่อนลงเลยนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนมากนะคะ เมื่อคุณอยู่ใกล้เขานะคะ บางคนรู้สึกเหมือนกับแอบประหม่าแอบเก้อเขินนะคะ แต่ยังไงก็ตามจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอะอยากเอาใจเขานะคะ อยากทำให้เขาแฮปปี้ อยากทำให้เขาแบบมีความสุขมากๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของออกแนวสายเปย์ด้วยนะคะ คุณอาจจะเปย์เขาหรือว่าไพ่สลับตัวตนกันเขาเป็นสายเปย์เข้ามาเปย์คุณก็ได้นะคะ ชาวสิงห์ อืม คนนี้อาจจะอายุแตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ ว่าเด็กถือถ้วยนะคะ กับราชาเหรียญหรือว่าราชินีเหรียญนะคะ อาจจะอายุแตกต่างกันนะคะ หรือหกดาบเป็นคนไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักของคนโสดชาวสิงห์กันต่อนะคะ มีไพ่ อืม ถึงเวลาของคุณแล้วจริงๆนะคะ ที่คุณจะได้เจอกันกับเขานะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วกงล้อแห่งโชคชะตาก็พาให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะคะ หรือทำให้อุปสรรคระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ได้หมดไป ได้สานสัมพันธ์กันนะคะ อืม Wheel of Fortune มาแล้วนะคะ มีไพ่ของราชาถ้วยค่ะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้า หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของอัศวินดาบค่ะ Empress ค่ะ แล้วก็เป็น The Emperor นะคะ โอ้ แล้วคุณได้ทั้ง Empress Emperor นะคะ เมื่อกี้ก็ราชาเหรียญกับราชาเหรียญ มีไพ่ของสิบดาบนะคะ ว้าว The Sun ด้วย แล้วก็หกเหรียญนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของ คนที่ จากกันไปนานมากเขาได้มาเจอกันนะคะ สิบดาบตรงนี้อาจจะเหมือนกับว่า อืม เป็นคนที่เคยเป็นคู่กันก่อนในภพชาติที่แล้วนะคะ ได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ The Sun นะคะ เพราะว่าทำบุญนะคะ มีบุญวาสนาต่อกันนะคะ ได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าของคนสมัยวัยละอ่อนนะคะ วัยเด็กนะคะ วัยเรียน วัยมหาลัย วัยเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าการเจอกันในครั้งนี้เหมือนกับทั้งคุณทั้งเขาก็คือแบบว่ามีหน้าที่การงานที่ดี นะคะ มีชีวิตที่มั่นคงขึ้นมากๆก็ได้นะคะ อืม หรือว่าปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่อาจจะเคยมีเนี่ย นะคะ มันกลับมาคุยกันกลับมาเข้าใจนะคะ กลับมาตามเสียงหัวใจ แล้วก็กลับในเวลาที่ใช่นะคะ Wheel of Fortune นะคะ ทำให้เหมือนกับว่า The Sun น่ะนะคะ ได้กลับมาเป็นคนรักกัน ได้แต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ในช่วงเวลาครึ่งปีแรกนี้นะคะ คนโสดนะคะ พลังงานของคนโสดเหมือนกับว่ามัน มันเป็นไปได้หลายกรณีนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า เพิ่งเคยเจอกันนะ หรือเป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาในเวอร์ชั่นที่ ที่ดีที่ดูเป็นผู้ใหญ่อะนะคะ ดูเห็นคุณค่าความสำคัญในความรักระหว่างคุณกับเขามากขึ้นก็ได้นะคะ อืม เหมือนกับในช่วงเวลาของครึ่งปีแรกเนี่ยนะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เจ็ดไม้เท้าพยายามมาก รุกมากนะคะ เดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะมีของขวัญนะคะ มาเซอร์ไพรส์ มีของติดไม้ติดมือมาฝากคุณตลอดเลยนะคะ เหมือนกับตัวเขาเองก็ได้นะคะ หรืออาจจะเดินทางมาหาคุณบ่อยๆ ทั้งๆที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ รุกหนักมากนะคะ พี่ๆน้องๆชาวสิงห์นะคะ เพราะว่าเขาเองก็รู้สึกว่าคุณเป็นคู่กับเขาเช่นกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ มันมีความโหยหานะคะ หรือมีความคิดถึงถ้าเกิดว่าต้องห่างกันไปอะนะคะ คิดถึงกันตลอดเลยนะคะ โทรหากันก็ไม่อยากวางสายอยากคุยกันไปนานๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรักระหว่างคุณกับเขาตรงนี้มันเป็นลักษณะของโชคชะตานะคะ ทำให้คุณได้มาเจอกันนะคะ เหมือนกับ นำของขวัญล้ำค่านะคะ ดูสิหนึ่งเหรียญเนี่ยให้เข้ามาในเรื่องความรักของคุณนะคะ อย่างที่คุณได้อธิษฐานขอเอาไว้ก็ได้นะคะ ดูสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โอกาสแล้วนะคะ บุญที่คุณทำหนุนส่งแล้วได้เจอคนรักดีๆความรักดีๆแล้วนะคะ ชาวสิงห์ เหมือนกับว่าคุณสองคนน่ะนะคะ มันมี มันมีเหมือนกับโชคชะตาหรืออะไรบางอย่างที่ลิขิตเอาไว้นะคะ ว่าจะต้องได้เจอกันนะคะ หรือว่าจะได้กลับมาเจอกันในวันที่ที่มันใช่ในวันที่เติบโต แต่ละคนก็เหมือนกับว่ามีความเข้าอกเข้าใจในเหตุผลมากขึ้นนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับอยากดูแลกันและกันมากขึ้นก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ หรือว่าเป็นลักษณะของ คนที่ ช่วยกันนะคะ ในการสร้างสรรค์ชีวิตนะคะ หรือได้มาพบกัน ได้มาทำกิจการ เป็นหุ้นส่วน เป็นอะไรกันก็ได้นะคะ เราเหมือนกับว่าคุณสองคนน่ะเก่งด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ สามารถที่จะเหมือนกับ เอ่อ พลิกฟื้นนะคะ สถานการณ์หรือปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่อีกฝ่าย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประสบอยู่นะคะ เนี่ย สิบดาบตรงเนี้ย ให้ ให้กลับมาแก้ไขปัญหา แก้ไขอุปสรรคตรงนี้ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ คุณอาจจะได้เจอเขาในการที่เขาเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคุณนะคะ จากปัญหาอะไรบางอย่าง หรือคุณเข้าไปช่วยเหลือเขาจากปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้ความรักตรงนี้นะคะ มันกลับมาดี แล้วก็ปัญหาที่อีกฝ่ายหนึ่งเผชิญอยู่ก็สามารถที่จะกลับมาแก้ไขจัดการได้นะคะ บางทีอาจจะเป็นปัญหาเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าคุณสองคนพออยู่ด้วยกันแล้วแบบ เสริมดวงหนุนดวงของกันและกันนะคะ เดอะซัน หกเหรียญนะคะ ทำให้สถานการณ์อะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาในเรื่องธุรกิจ สิบ ดาบตรงเนี้ย มันกลับมานะคะ สร้างผลกำไร มันกลับมาพลิกฟื้นสถานการณ์ได้นะคะ กลับมารันธุรกิจต่อไปได้นะคะ แบบปังๆเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ถ้าคุณอธิษฐานขอนะคะ ในการให้เจอกับคู่บุญบารมี อาจารย์ว่าคุณจะได้เจอนะคะ ในช่วงเวลาของครึ่งปีแรกนี้นะคะ ชาวสิงห์นะคะ พลังงานความรักขึ้นมาโอเคเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวขอดูซิว่า แล้วคนรักของคุณนะคะ เขา มีลักษณะหรืออะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ Magician นะคะ แฮงแมน แล้วก็สิบไม้เท้าค่ะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้นะคะ แม่ไม้ก็ได้นะคะ พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเก่งนะคะ ฉลาดมากๆนะคะ ดูสิอาจจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หรือว่าอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในศาสตร์ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณหมอ แล้วก็ยังเป็นอาจารย์นะคะ เป็นอาจารย์แพทย์ แล้วก็ยังเปิดคลินิกส่วนตัวนะคะ แล้วก็อาจจะยังเปิดอบรมคอร์สออนไลน์ นะคะ ให้ความรู้ด้านสุขภาพอะไรบางอย่าง กับประชาชนด้วยก็ได้นะคะ ดูสิ ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันมากๆ เป็นคนเก่งมากๆนะคะ เหมือนกับคนคนนี้เขาก็อาจจะโสดมานานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีหน้าที่นะคะ ภาระรับผิดชอบในเรื่องงานนะคะ ของเขาค่อนข้างเยอะ หรือว่าเขาเป็นคนที่ต้องดูแลคนอื่นๆก็ได้นะคะ เป็นเสาหลักในครอบครัวก็ได้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับค่อนข้างที่จะเหมือนกับสิบไม้เท้าอ่ะ ไม่มีเวลานะคะ ทำงานทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมด ทำหลายอย่างไปหมดก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อเขาได้มาเจอคุณน่ะ เหมือนกับเขารู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่แบบ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ ดูสิความเป็นสี่ไม้เท้าอ่ะนะคะ เออ แล้วก็ ใน ในความรู้สึกของเขานั่นก็คือเหมือนกับ ตัวคุณเองอะนะคะ อาจจะเข้ามาช่วยนะคะ ชี้แนะหรือช่วยทำอะไรบางอย่างนะคะ แบ่งเบาภาระความรับผิดชอบหรืออะไรบางอย่างให้กับเขาอะนะคะ ให้สบายใจอะนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคนเนี้ยแล้วมันมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ เขาก็เลยมั่นใจมากๆว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เหมือนกับเขารอคอยที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยจริงๆนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนฉลาดนะคะ อาจจะมีเซนส์ด้วย แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับเป็นคนที่มองการไกลเก่งนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของมีความเป็นนักจิตวิทยา มีความเหมือนกับดูคนเก่ง ดูคนออกนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่แบบเหมาะกับเขาที่สุดเป็นคนที่ใช่นะคะ ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ หรือเขาเป็นคนเลือกเยอะก็ได้นะคะ ที่ผ่านมามีคนเข้าหาเขาเยอะแต่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เขาก็ค่อนข้างคัดสรรนะคะ จนเจอคุณนี่แหละสี่ไม้เท้าถูกใจใช่เลยอ่านะคะ มีไพ่ของราชาเหรียญจริงด้วย อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่หาเงินเก่งมากๆ หรือเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะ Chariot อาจจะเป็นคนไกลนะ รักทางไกลก็ได้นะคะ หรือเขาเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวชอบกิจกรรมแบบ outdoor ก็ได้ มีไพ่ของ High Priestess นะคะ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจยากนะคะ หรือเวลาที่มีปัญหาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่บอกใครนะ คนคนนี้เขาจะเหมือนกับว่าใช้เซนส์ใช้สติปัญญาของเขาในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะคะ หรือเขาอาจจะมีอาชีพอื่นที่แบบว่าเป็นวิศวะเป็นอะไรแต่ว่า High Priestess อาจจะมีอาชีพเป็นหมอดู <laughs> เป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์จริงๆก็ได้นะคะ High Priestess ตรงนี้ อืม เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะ แล้วเขาเฝ้ามองคนที่รักครอบครัวเหมือนเขานะคะ ว่าเขามาเจอคุณน่ะด้วยเซนส์ของเขาเขารู้เลยแหละว่าคนคนนี้จะเข้ามาแล้วแบบเหมือนกับว่ามาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกับเขาได้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของ คนที่แบบเข้ามาดูแลเขาได้ ดูแลครอบครัวเขาได้ ดูแลลูกเขาได้ ดูแลสัตว์เลี้ยงของเขาได้นะคะ เนี่ยเหมือนกับบางคนก็อาจจะชอบสัตว์แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเจอคุณแล้วคุณเป็นคนที่รักสัตว์เหมือนกันนะคะ ดูสิไปไหนอ่ะ สัตว์เลี้ยงเหมือนสมาชิกในบ้านเลย <laughs> นะคะ เขาก็รู้สึกว่าโอเค คนนี้แหละคือคนที่เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วมันแฮปปี้มีความสุขอะนะคะ อยากมาสร้างครอบครัวใหม่ร่วมกันกับคุณนะคะ อืมพลังงานดีนะคะ ชาวสิงห์นะคะ จบด้วยไพ่ของสิบถ้วยด้วยไพ่ของความเป็นครอบครัวด้วยนะคะ บางคนอาจจะเหมือนคบกันไปแค่สี่เดือนแล้วก็รู้สึกว่าใช่ก็อาจจะเหมือนกับว่ามาอยู่ด้วยกันนะคะ หรือมามั่นหมายแต่งงานกันแล้วก็ได้นะคะ ชาวสิงห์ยังไงคนโสดก็ขอให้ได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ คนที่เกิดมาเพื่อกันและกันนะคะอาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตากันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้สมหวังแล้วก็โชคดีในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ